หรอร้องไม่เป็น เดี๋ยวรอไปแกะก่อนนะ เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่
เออว่ะเราต้องคิดเองเออเองเปล่า
ฮะ
สุดๆเอาน้องอยู่ไหน
แกะอะไรนะ อ๋อชื่อแกะแม่พี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะใครที่จะมอบหน้าไลฟ์นะคะแม่แม่แจ้งได้เลยนะคะใครที่ไม่เอ่ยนามนะคะทัก inbox มาได้เลยนะแม่นะ
แม่พี่ชื่อแกะเหรอ มีคนเขารู้กันทั่วเลยเนี่ย ไม่เป็นไร พี่เป็นใครเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นคนที่นี่ปะ
น้องหายหิวยังหายแล้วจ้ะแม่กินซะเยอะวันนั้น
คนที่นี่เหรอ มาคนเดียวไหมวันนี้ มาคนเดียวไหม
อาหารหลักคืออกไก่เซเว่นกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
ไม่มีคนเดียวหรอก เต้นไปเต้นไป รอแป๊บนึงจ้า จ้าจ้าสักครู่นะ เขาลองร้องไห้เหรอแม่ ร้องเพราะมากเลยเหรอ อะไรนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะ 2,000 ท่านนะคะ
ขอบคุณจ้ะเขาลองร้องไห้นะ จัดให้สักท่อนหนึ่งแล้วกัน
ไม่มีคนไลค์
นางเอกนางนางหนึ่งนั้น สวยลาวัน เจ้านั้นเคยอยู่นา เจ้าเป็นแฟนพี่นั้นนางมา เป็นดารา ดูสวยสง่าจริงน้อง
คิดถึงแม่ยอดปลาทูแล้วขำคืนนี้ขำตายกว่าจะได้หลับ <laughs> อย่านึกถึงปลาทูถ้าเห็นปลาทูแล้วจะขำมากเลย
ชอบยอดรักเหรอแม่ ชอบนะ อยากไปหาเขาไหม อีก7 วันไปหาโอเคโอเค
7วันไปหา
ส่งข่าวมาด้วยนะ อยากเจอเขาเหมือนกันขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้ยทาแป้งหน้าขาวมาเลยดีมากเลยไฟมันส่องแล้วมันจะได้เห็นชัดๆใช่ป่ะ นี่เมื่อกี้มีแม่คนหนึ่งจุ๊บมือในรอยลิปติดอยู่ที่นี่ ไม่รู้ลิปยี่ห้ออะไรติดทนเหลือเกิน เหนียวอย่างกับยางมะตอย
เอาบ้างไหม
แปลว่าอะไร
เอาบ้างไหมอยากมาต่อย
เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวไปหานะจ๊ะสักครู่นะ
มาฮันเลขอเพลงขึ้น
เดี๋ยวเต้นนะเต้นต่อนะเห็นป่ะขอบคุณครับระวังช้างดาวหายนะหายากรุ่นนี้
ให้พี่ทรายหน่อย แล้ววันนี้น้ำปลากินปลาทูเลยใช่
มาเพลงมาเลยฮะ
อ้าวเขาหมดเน็ตเขาไม่ดีหรอก วันนี้เน็ตดีแท็กใช้ไม่ได้อยู่
ขอบคุณครับใครเรียกเมื่อกี้ใครเรียก สักครู่นะครับแม่นะขอบคุณครับ
ไม่เห็นแหวนพี่หนูนาใส่ไปแล้วอะ ใส่ผิดข้างก็วะ <laughs> สงสัยจะใส่ผิดข้าง
ขอเสียงคนสวยหน่อยเลย
ถ้าตัวจริงไม่มาใส่เองอ่ะผิดข้างแน่นอน
พี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาขอบคุณครับ มีนิ้วก้อยนิ้วก้อยได้อยู่ ขอบคุณครับ
ว้าว
เฮ้ยใครสะดุดปลั๊กใครเตะปลั๊ก
คนเยอะมาก
หากว่าเธอนั้นปักดวงใจสองแต่ถ้ามัวนั่งมองฉันก็ขอจีบใครเข้ามานิด
อยากให้ดูคน
มาสิถ้าจะรีรักษา ให้ กระทอดนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุกรักทานหวานขึ้นมาได้
เยอะมากนะคะ
มาชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ไหนกำมือพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามา
ใส่
พี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามา
คืนนี้ มาทุ่งพยางมาซอย
มาก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องแล้วแมวว่านอนนายก็ติงให้คนมือแม่ปวดมะพร้าวดิบีบกะทิเมื่อไร จะได้ไหม ตัวรักเราเมาแต่มองตาปากต้องมาสองว่าโทยังหากันเกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้จองไปแน่พี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิพี่ยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามา ขอบคุณครับ ไปต่อ